สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวจิตตราภัทรนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรค่ะ 2 สีนะคะ สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เห็นนะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ ค่ะ เส้นที่ 1 นะคะ จับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะเห็นนะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ4เส้นสุดท้ายแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไปแบบนี้ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นะคะ รวบริบบิ้นเข้ามาให้กระชับแบบนี้ แล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ 1 2 3 นะ พาดข้าม3เส้นนะคะ เห็นนะ จับพาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไป นะ พาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะ นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมาพาดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้ค่ะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะ นี่ค่ะเสร็จแล้วสอดลอด3เส้นไปค่ะนี่ค่ะ จับสอดลอด3เส้นไป สอดลอดไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมา1เส้นนะคะพับตัดมุมนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับไปกลับไปด้านนี้นะคะ สอดหน้าเส้นของตัวเองค่ะลอด2เส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ พับไปด้านหลัง แล้วก็พับกลับไปค่ะ สอดลอดไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะสอดลอด3เส้นกลับไปค่ะ สอดลอด3เส้นกลับไปเก็บนะคะแบบนี้ นี่นะคะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรค่ะ2สีนะคะสีละ8เส้นนะ นะคะเราก็จะจับคู่มาแบบนี้เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะสีชมพูไว้ด้านบนแบบนี้นะ นี่นะคะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไป แบบนี้นะคะสอดเข้าไปให้สุดเลยนะ นะคะ จับคู่แบบนี้ค่ะสอดเข้าไปทุกเส้นให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะนี่นะ ใช้นิ้วชี้ดันไว้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ใช้นิ้วชี้ดันไว้แล้วเราก็สอดมารูถัดมานี่ค่ะ นะคะ ประคองประคองลงมานิดนึงนะคะ ใช้นิ้วชี้ดันแบบนี้แล้วเราก็สอดลงไป ค่ะ นะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะพับสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ นะคะได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็จะจับริบบิ้นนะคะเปิดเส้นออกมาเปิดเส้นนี้ออกมานะคะ นะ เปิดเส้นนี้ออกมาก่อน นะคะนะ นี่รูนี้นะคะเราจะจับริบบิ้นลงมานะคะแบบนี้ จับพับลงมาแบบนี้เลยนะคะ สอดลงไปในรูนี้ นะ ใช้นิ้วชี้ประคองประคองมาดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะ นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะเราก็ดึงนะคะดึงปรับแต่งให้สวยงามอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ สอดขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็เปิดริบบิ้นออกมาด้านนี้ค่ะ จับพับมานะคะพับมาด้านนี้นะอ้อมกลีบใบแบบนี้ พับลงมาค่ะทำเป็นกลีบบัวนะคะแบบนี้นะ นะคะแล้วก็สอดลงไปในรูนี้ นะคะเราสอดลงไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะ บอกวิธีนะคะ นี่นะดึงมาแบบนี้ ดึงมานะ ดึงลงมาก่อนนะคะแล้วก็ใช้นิ้วดันลงมาให้กลีบริบบิ้นนะคะเข้าล็อกแบบนี้ จะได้สวยนะคะนี่ค่ะเวลาดึงลงมา ให้ริบบิ้นเข้ามาในล็อกนี้นี่ค่ะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ พับมาค่ะ ปิดมาแบบนี้ สอดลงไป นะคะดันลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปเก็บด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวจิตตราภัทรนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ